กดด้วยนะครับนี่วันนี้มา เล่นอันนี้นะมา เอาเป็นว่าชื่อ อ่า perfect อืม โอ้ easy แล้วมันเดินเนี่ย มา ฉันใส่เปลือกหอย เปลือกหอยเลยเหรอเพื่อน โอ้โอ้เกือบไม่รอดแล้วโอ้ เอา อี อีกรอบนึง แต่ไม่จ้องจ้องจ้องหน้าใครวะ โอเคยิงมึง เข้ามาเลยเข้ามาเลยไม่กลัวหรอกเข้ามาเลยเข้ามาเลยอ้าวไม่ยิงเลยวะ อีไม่เป็นไร ยิงใหม่นะยิงใหม่แน่นอน เข้ามาเลยเอา วายสนน้ำหน้า ต่างคนต่างเหลือหนึ่ง ลูกซองการ การยิงระบบด้วยลูกซองกว้างจะข้าม เอ็กดีและเดเอ่านไม่ออก มาเลยครับมาเลยครับผมมาเลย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  คนโชค เกี่ยวกับใครวะ อืมเบคอน ผมน่ากินดีนี่ เอาใหม่ น่าอะไรวะเนี่ย โอเคทุกคนผมพบกับ เกี่ยวยินดีต้อนรับกลับ ดูไปหน้านายก็เหมือนกับ ไอ้เปลือกหอยทุกอย่าง โอ้โหความ ขี้เกียจเลยละ เดี๋ยวไปเล่นตอน โอ้ ไม่เคยยิงมันเข้าเลยเนี่ย ไม่ได้ยิงตัวเอง อืมเศษสอง ตามันน่าสนใจมากกว่า อืม อู้แว่นขยาย สองตามันไฟไฟน่าจะไหม้นะเนี่ย อู้ วันวันเกท้ายวาหมายเลขอะไรวะ โอเค ผมเริ่ม มาสองกัน อ่า yes sir ปัง goodbye มันไม่มีหิวซะด้วย เออ เราออกเป็นลูกกระสุนยิงเลยอันนี้เวอร์นะ ตาผมเอาไม่ใช่เปิดกล่อง โอ้โหไม่ใช่โล่เลยกุญแจมือ อืม โอ้โอกาสน้อยมากเลย ใส่เลยขอแค่เศษสามดีไหมวะทำไมรอดูก่อน อืมกระเด็นไปเลยจีแม็ก ทำไมหน้าขึ้นหล่อแท้ หน้าเกมไอ้น่าสนใจอะ เข้ามาเลยเอา ฟัง ฟันขาวยิ้มสวย เออ เมื่อกี้แล้ววะโอเคถือว่าผมรอด กินโกโกโก โอเค อืม อ่ะ ผู้ต้องหา ยิงใส่แน่อือ เออ จีแมนกระเด็น ตาผมเหรอ <laughs> น่ารอแท้ โอ้อ้าวอ้าวเพลงเหรอ ติ๊กซิก ปงเป็นปังน่าสนใจมาก สักหน่อยเชียวอะ อย่าเลยมาที่ผม โอเค ผมรอด แล้วก็ยิงมาหาผม วาย เสร็จผมแน่ฮ่าฮ่าฮ่าเอ้า ไม่เป็นไรโอ้ของดีเหมือนกันเนี่ย อืมโอเคตัดตอนเศษสาม มาเศษสามดูกันยาวๆ อ้าว อ้าวเปลี่ยนของซะด้วย มีดเอาไว้ฟันหน้าคุณโอเค อือหือโอ้ ดวงผมเกลือยิงใส่นี่ปุ๊บเป็นลูกกระสุนจริง อืม แบบยิงแบบยิงใส่เนี่ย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 ยิงใส่เนี่ยเออ ยิงใส่ได้ไหมเสียงกระสุนตายใช่ปะ โอ้โห easy ซะด้วย ท้าทายอำนาจมืด อันนี้มันต้องอะไรมาก ทำไมดูแย่จังวะ <laughs> เออทำงานไปเรื่อยๆฮะ โอ้ผมรอดตามผม ยิงตัวเองว่ะมาไม่ยิงวายสน มา โอเคมา อืมไม่มีซะด้วย โอ้กุญแจมือมีอันเดียวด้วย อืม มาให้ปลอมมันเยอะขนาดไหนวะ ใส่ลูกกระสุนเลยมือมันเรียงครับ หน้าตามเลยโอ้ ลูกจีเลย อืม เลือดเป็นอย่างนี้ เออ ไปไปไป หมูโคตรเก๊ น่าสนใจมากขนาดไหนวะ น่าจะเกน่าดู อืมอืมน่าสนใจมากสักหน่อยเดียวเออทุกคนดูนะดูนะ เอ้ย เมื่อไหร่จะตายสักทีมันเหี้ยแม่ง อ้าวค้างอีกอืม ครบครบ โอ้ย excuse me เข้ามาเลย วาย ค้างก่อนเลยค้างมาค้างกลับ อยู่ไหม กินดีกว่า ละลายลูกกระสุน เอาแบบเดียวสองซะด้วยทำไงดีนอ ยิงแม่งเลย โอ้แบตแม่ได้ห้าสิบ หยิบมาเพิ่มเสียงเพิ่มเพื่อ เอ้ย โอเคแบตเพิ่มแล้ว อ่ามีโอกาสเยอะ แต่ผมก็ชุบพันหนึ่ง มาค้างแม่มก่อน มีโอกาสเยอะวัดเลย อืม เหลือเหลือน้อย ยิงระบบ เย้ มาผมยิงยิงใส่แม่มเลย อืมเลือดเรามันเหมือนกันนะ ขอฮิวก่อน โอเค มาเพิ่มอีกแล้ว อืมตายซะ แกต้องตายแกต้องตาย อืมน่าจะจริง โอเคเพิ่ม ของ อืม ไม่ได้ฮิวบ้างวะ Excuse me งานนี้งานนี้งานนี้ก็ตายแล้วแต่มันมีฮิวซะด้วย ซองกับเสียงใครตายอีกวะ บายบายอืม ในที่สุดตั้งร้อยล้าน ร้อยล้านของข้า อืมจมไปกับกระป๋อง ในที่สุดข้าก็ได้
ขอบคุณที่ดูคลิปผมจบครับทุกคนเป็น